นี่ค่ะ ร้านพิซซ่า มีโมนาลิซาด้วย อันนี้ปิดถึง4 ทุ่มค่ะ แล้วก็เขาทำสดๆเลย ส่วนนี้ก็จะมีน้องยิ้ม ใส่หมวก ตรงนี้ชั้น4ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน นี่คือเมนูพิซซ่าของเรา ร้านพิซซ่าก็จะอยู่หน้าโรงแรมเลยค่ะ แล้วตู้ข้างล่างก็จะมีตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็น นี่มีชาละวันนะคะ เตาบิน ตู้ใดๆ นี่ทุกคนเราพกแก้วมาเอง ไม่รู้น้องเย็นหรือเปล่า น่าจะเย็นนะ อุ้ยเย็นมาก
ไม่จ้า
ไม่ยอมเปลี่ยนของ
จะไม่เป็นร่อนเอว
น้ำเย็นมาก
น้ำไม่เย็น
เย็น
ไม่หนาว
ไปอีกได้ไหม ไปลานจอด
ไปไหน ไปคนเดียวเถอะ จะบ้าอะไรไปลานจอด
แล้วหนูจะอยู่ยังไง
หืม
เข้าไปเอาของเหรอ หรือว่าเข้าไปทำอะไร
เข้าไปเอาของ ใช่ เสื้อผ้า
แม่ทำไมลานจอดว่าง แกจะไปทำไม คีย์การ์ดออกมาดิ ออกมา ถ้าเขาลงน้ำเขาจะไปลานจอดแกเป็นอะไร
อีบ้า
ไม่ต้องสนฉัน ฉันดูแลตัวเองได้
ก็ดูได้อยู่แล้ว ไม่เสียแปด
แบบช่องแอร์
วันนี้ห้องนะคะ อันนี้เป็น True Bedroom ทีวีน้องยิ้ม ว้าว ทีวีติดเองค่ะ ห้องน้ำใดๆ
You know who you are.
อันนี้คือชักโครก นี่คือวิวนะคะ เป็นวิวเมืองค่ะ